ในสัตว์นะครับที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขออำนวยอวย
โรคลัมปีสกินณสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหนองหานในวันนี้ ผมการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินของอำเภอหนองหานตอนนี้บนนะครับซึ่งทั้ง 41 รายเนี่ยมีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วบางส่วนนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนรับทราบในนามของอำเภอหนองหานขอ
ขอขอบพระคุณท่านสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดโรคระบาดชนิดลัมปีสกินในโคกระบือ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำลายสัตว์ถึงแหล่งเพาะพันธุ์ โดยเร่งด่วนลัมปีสกินนั้นสามารถรักษาไปบริโภคได้ ที่สำคัญไม่แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคและครับ จังหวัดอุดรจึงได้กำหนดจัดกราบเรียนเชิญท่านสยามสิริมงคลในวันนี้ได้กล่าวให้โอวาท
ให้มีการระงับการเคลื่อนย้ายของ สัตว์โดยเฉพาะ วัวที่เกิดการแพร่ระบาดของโรค ที่เชิญนั้นเนี่ยก็ขอให้เชิญปศุสัตว์ของช่วยยกมือก็ท่านคงเป็นตัวแทนนั้นแต่ก็ยังไงก็ตามก็คงจะต้องขอบคุณทางอำเภอหนองหานนะครับ ที่กรุณารับเป็นเล่าให้พวกเราฟังนะว่าโรค ลัมปีสกินเนี่ย สามารถเป็นแล้วท่านปศุสัตว์ใช้คำว่าเป็นแล้วหายขาดได้เป็นแล้วไม่กลับมาเป็นอีกครับเป็นแล้วหายขาดถ้าไม่มีการรับเชื้อมาใหม่ แต่ในวันนี้ในหน่วยงานราชการผมได้สั่งการท่านในอำเภอทุกอำเภอ ตามประกาศจังหวัดให้มีการ งด การเคลื่อนย้ายวัว ในกรณีที่ไม่ได้รับอนุญาตเคลื่อนได้นะครับท่านปศุสัตว์บอกว่าเคลื่อนได้แต่ว่าเคลื่อนโดยลักษณะได้รับอนุญาตได้รับการตรวจแล้วว่า วัวที่จะเคลื่อนเข้าและออกจังหวัดอุดรธานีนั้นเป็นวัวที่ปลอดจากโรคเพราะเราก็คงไม่ปรารถนาให้เนื้อวัวหรือวัวที่ เป็นอยู่ที่จังหวัดอื่น เข้ามาในจังหวัดเราเพิ่มเติม เราเองก็เช่นเดียวกันวัวที่เป็นอยู่ที่จังหวัดเราก็ติดโรคที่จังหวัดเราก็ต้องไม่เคลื่อนไปที่จังหวัดอื่นเพื่อที่จะได้รับการรักษาอยู่ที่นี่ อันนี้ก็คือ
ใช้สำหรับพ่น ฆ่ากำจัดแมลงตัวที่เป็นพาหะในการนำโรคลัมปีสกินนะครับที่บริเวณคอกสัตว์หรือบริเวณอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์นะครับ ครับผม ที่ได้มา เป็นตัวแทนในการรับมอบเวชภัณฑ์สารกำจัดแมลงขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับ อย่างเรียบง่ายนะครับ ขออนุญาตท่านช่วยเว้นระยะห่างด้วยนะครับ ห่างได้ไหมครับ ขออนุญาตนับถอยหลัง 4 3 2 1 ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ทำการรวมทั้งบริการรักษาสัตว์นะครับ ของเขตนะครับขอเสียงปรบมือส่งขบวนรถด้วยครับ
ขวาบอกขวาขวาขวาบอกจราจรด้วย
เคยเห็นงานผู้เดียวไปขึ้นกับเขาอยู่
ควายพัฒนา
จากควายบ้านๆแล้วเริ่มพัฒนาขึ้นครับ
อันนี้ยาฉีดอะไรแรงยาฆ่าเชื้อได้
พวกนี้ยังไม่เป็นเนาะพวกนี้ยังปลอดภัยอยู่เนาะ
เป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
ก็จะให้ป้องกันครับตอนนี้ก็พวกใช้สมุนไพรด้วยอะไรด้วย
เมียแม่พันธุ์เนาะ
น่าจะเป็นลูกครึ่ง
ควายพัฒนา
ขึ้นรถไปเหม็นกุ๊บ สายเลือดโบราณมันดื้อขยายพวกเนี้ย
ถ้าเป็นผมผมยืนพ่นอย่างเงี้ยลงไปอย่างเงี้ย เริ่มฉลาดแล้วมันเริ่มตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันเริ่มตื่นแล้ว